ขอเชิญหมายเลข เอ ยี่สิบสอง ที่ช่องบริการสามค่ะ
ที เอ็ม บี สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดต่ออะไรคะ
คุณพนักงาน ผมมีได้รับ เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ย ว่าเงินผมเนี่ยหายจากบัญชีไปสามหมื่นเนี่ยแต่ผมไม่ได้เป็นคนถอนนะ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
เอองั้นเดี๋ยวขอดู เอส เอ็ม เอส หน่อยได้ไหมคะ
คือผมเนี่ยจะต้องเอาเงินเนี่ย ไปซื้อกระเป๋าให้ภรรยาในวันเกิดนะครับ ถ้าไม่ซื้อให้เนี่ยผมตายแน่ๆครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
เออ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ทางเราเนี่ยจะรีบตรวจสอบให้อย่างเร็วที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะได้ค่ะ พี่คะ จากสายตาอันเฉียบคมของหนูเนี่ยนะคะ หนูพบว่า ลายเซ็นในใบถอนเงินนะคะกับในการ์ดลายเซ็นอะมันไม่ตรงกันนะคะ
แล้วนี่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหรือยัง
ตรวจสอบแล้วค่ะ คนนี้ค่ะ คนร้ายเนี่ยเป็นพนักงานจากของเราค่ะ จากสาขาข้างๆนี่เองค่ะ
หนูแน่ใจเหรอจ๊ะ
แน่ใจสิคะ หน้าตาดีแบบเนี้ยไม่มีพลาดหรอกค่ะ
อืม แบบนี้เนี่ย พนักงานที่ทุจริตเนี่ยก็ต้องโดนไล่ออกและถูกดำเนินคดีแล้วนะ ส่วนพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องแสดงว่าไม่ได้ตรวจสอบลายเซ็นแล้วก็ไม่รอบคอบ ก็ต้องโดนลดเงินเดือน งั้นพี่ฝากจัดการต่อด้วยนะ
ได้ค่ะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจัดการต่อให้เองค่ะ เอ่อ ลืมหลักฐานนะคะ ไปนะคะ
จ้ะ
การลักเงินสดของธนาคารต้องได้รับโทษไล่ออก และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ถ้าไม่อยากเสียงาน เสียอนาคต ก็ต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะคะ